สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือนประจำวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับทีเด็ดเมื่อคืนก็ เสียหนึ่งคู่ เสมอหนึ่งคู่นะครับ ก็ต้องกราบขอโทษด้วยคู่ระหว่างเชลซีพบคริสตัลพาเลซทีเด็ดให้ไปลองคริสตัลพาเลซจบหนึ่งประตูต่อศูนย์เสียครึ่งไปนะครับ ส่วนอีกคู่นิวคาสเซิลพบฟูแล่มทีเด็ดให้ไปลองฟูแล่มจบหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอไปนะครับ วันนี้เราไปลุยกันต่อที่บอลเต็งทำเงินสองตัวเน้นๆคู่ที่หนึ่งเราไปกันที่ลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างเอมโปลีพบกับซามโดเรีย เตะเวลาตีสองสี่สิบห้าของคืนนี้นะครับเจ้าบ้านเอมโปลีผลงานโดยภาพรวม ในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่า อาจจะยังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากก็ตามทีแต่ถ้า ดูกันเฉพาะกับเกมในบ้านอย่างเดียวก็ต้องบอกว่าเอมโปลีเองพวกเขา ยังมีสถิติที่ดูไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกันเพราะเกมในลีกสี่เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยมาได้ถึงสามเกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนซามโดเรียผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าอาการยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องอยู่ตามทรงของทีมบ๊วยเพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุดเป็นการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดเกมด้วยกันและเกมนี้ซามโดเรียเองพวก พวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่มองว่าก็ยังดู ไม่ได้ดูเป็นงานง่ายแน่นอน แม้ว่าเจ้าบ้านเอมโปลีเอง ฟอร์มภาพรวม อาจจะยังดูไม่ได้ดูถึงกับดูดีอะไรนัก แต่ถ้าดูกันเฉพาะกับเกมในลีกในบ้าน อย่างเดียวก็ต้องบอกว่าเอมโปลีเอง ช่วงหลังทำผลงานได้ดูโดดเด่นพอตัวบวกกับ สภาพความพร้อมของทีมภาพรวม ในเกมนี้เอมโปลีเองพวกเขา ก็ยังค่อนข้างดูดีและ ดูพร้อมรบกว่าทางด้านทีมเยือนอีกเช่นเดียวกันทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านเอมโปลีจะเปิดบ้านและน่าจะลุ้นเก็บสามแต้มได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์ไปที่เอมโปลีนะครับ คู่ที่สองเราไปกันต่อที่ลีกลาลิกาสเปน คู่ระหว่างคาร์ดิฟพบกับเอลเซ่ เตะเวลาตีสามตรงของคืนนี้นะครับเจ้าบ้านคาร์ดิฟผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่า ฟอร์มยัง ค่อนข้างดูทรงๆอยู่เพราะ เกมในลีกห้าเกมหลังสุดเป็นการชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือนเอลเซ่ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่า อาการยังดูโคม่าหนักมาอย่างต่อเนื่องอยู่ตามทรงของทีมบ๊วยเพราะเกมในลีกฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไปทั้งหมดสิบหกนัด พวกเขายังไม่สามารถเก็บสามแต้มแรกมาได้เป็นการเสมอสี่และแพ้ไปถึงสิบสองเกมด้วยกันและเกมนี้แม้ว่าเอลเซ่เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ที่ฟอร์มภาพรวมอาจจะยังดูทรงๆอยู่ก็ตามทีแต่ถ้าเทียบกันดู มองว่าเจ้าบ้านอย่างคาร์ดิฟเองพวกเขา ก็พอจะยัง ดูมีทรงและดูคาดหวังได้มากกว่าทางด้านทีมเยือน ที่อาการยังดูโคม่าหนักมาอย่างต่อเนื่องอยู่ตามทรงของทีมบ๊วยอยู่พอสมควรทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านคาร์ดิฟจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์ไปที่คาร์ดิฟนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดคืนนี้ก่อนจากกันวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆค่าน้ำสวยๆมาฝากกัน เว็บ ยูฟ่าไลท์ สองสี่ เอช อาร์ มีโปรโมชั่นสเต็ปตายรับคืนห้าสิบเท่าสเต็ปเข้ารับเพิ่ม ห้าพัน บาทและยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายเลยนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ